อาริกาโตชุดญี่ปุ่นค่ะบุญลายของญี่ปุ่นก็จะสวย
สงบเสงี่ยมมาก
อร่อย น่ารัก นี่ไงจ่ายเงินไม่เป็น
ที่เมื่อวานพี่กินใช่ไหมที่บอกว่าขนมเหมือนอะไรนะครับ
ใช่ เหมือนขนมอะไรนะขนม ปิ้งเหรอ เหมือนเชฟ แต่จ่ายตังค์เขาไม่เป็น โอ้ชินชาว เนี่ยค่ะตรงสีเหลืองๆไปอีก อันนี้ก็เหมือนสินค้าบ้านเราชุดเด็กก็น่ารักนะ
ร้าน
นี่ไงร้านนี้ค่ะกาแฟ ที่เขาแนะนำว่าให้เรามากิน เนี่ยเห็นไหมเป็นเขาใส่ชุดทหาร
เมืองเก่าโบราณเลยเนาะ
เป็นเมืองเก่าโบราณเลย
สวยดี คองคอฟฟี่
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกาแฟร้านนี้ค่ะ ไปดีร้านมัคโคโลตอนนี้เรากำลังเดินไปชมตลาดก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ฮอยอันค่ะ เวียดนามถนนคนเดินค่ะ เพราะเย็นนี้เราพักที่นี่ค่ะ ไปเที่ยวใส่เขายังคอยขึ้นหาเวียดนามอยู่ <laughs> กระเป๋า
ไปซื้อของร้ายซื้ออันนี้ไปไหมหรอเด้อ
แม่นปะคะ
ซื้อกระเป๋าให้ไม่ต้องเบิด อีกใบหนึ่ง
สกอบ เกรดเอค่ะ
มีครับ เบอร์ไหน
ลองเบอร์ได้นี่ไงก๊อป
ให้ดีทีเดียว
นี่ไง มาตามนี้ก่อนค่ะตามมาก่อนค่ะตามไกด์ก่อน ชุดเท่าไหร่ฮะเนี่ยผมมีลูกสาวบ่ น่ารักดิ ฮัลโหลเดี๋ยวเดินตามไกด์มันจะลงก่อนไปดูไอ้อะไรนะเราได้มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ <laughs> เรามาจากเวียดนามค่ะมาเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> ชุดญี่ปุ่นค่ะ บ้านคนบ้านญี่ปุ่น เนี่ยใส่ได้ <laughs> ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาบ้านญี่ปุ่นชั้น2นะคะ บ้านญี่ปุ่นก็เหมือนบ้านไทยค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นก็เหมือนบ้านไทยนะคะ อันนี้ก็ในนี้ก็จะเป็น ญี่ปุ่นค่ะ แต่หลังคา ในค่ะญี่ปุ่นอ๋ออาริกาโตอาริกาโตให้
ซามูไร
สมุไรของคนญี่ปุ่น มีสั้นมียาว อันนี้จะเป็นรูปภาพของคนญี่ปุ่นค่ะ อันนี้น่าจะเป็นประธานาธิบดีวะ หมู่บ้านญี่ปุ่น
เอาบ้านสไตล์ญี่ปุ่นเลย
อันนี้เป็นห้องนอนของสงสัยตรงนี้เป็นที่ รับแขกของคนญี่ปุ่น ของคนญี่ปุ่นทำสวยมาก เหมือนบ้านญี่ปุ่นนะคะ เอ้าอันนี้ อ๋อเขาทำไว้ดูอากาศข้างล่าง โอ้บ้านคนญี่ปุ่นก็เป็นคล้ายๆที่ไทยก็เหมือนไทยนะคะสไตล์บ้านญี่ปุ่นก็จะเหมือนบ้านไทย ก็จะเป็นเหมือนบ้านไทยค่ะอันนี้ก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะ ภาษาญี่ปุ่น อันนี้เป็นพัด
อันนี้นี่นี่มาอีกคนนึง
อ่ะได้ติดไหมได้อยู่ โอเค ไป
ไปด้วย
อันนี้คนถนนคนเดินนักท่องเที่ยวนานาชาติทั้งญี่ปุ่นทั้ง
นักท่องเที่ยว
ต่างชาติทั้งไทย ทั้งจีนค่ะ
อยู่นี่
ตอนนี้เราอยู่บ้านญี่ปุ่น เราอยู่บนบ้านชั้น2ละเอ้ามันลงไปแล้วกันนะ อ๋อเขาก็จะมีที่ไหว้พระเหมือนกับ คนไทย
เอเชียมันเป็นวัฒนธรรมคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะโคมไฟของคนญี่ปุ่นก็จะสวย มีทั้งสีแดง เป็นสีขาวดอกไม้เจ้าจะส่องนี่ค่ะบันไดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะลงไปชั้นล่างแล้วนะคะอ๋ออันนี้คนญี่ปุ่นกินขนมเค้ก ไม่น่าหรอญี่ปุ่นมันถึงมีขนมเค้กอันนี้กับอันนี้
เขาปั้น
ข้าวปั้น
อันนี้มิโซะ
มิโซะ
มิโซะราเมง ขนมปังเบอร์เกอร์
อ๋อ เป็นนะคะ
เราจะกลับลงไป
เราจะกลับไปตอนนี้เรามาชมบ้านคนญี่ปุ่นค่ะบ้านโบราณของคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นตัวเล็กค่ะเขาก็เลยทำบันไดเล็กๆสั้นๆเพราะคนญี่ปุ่นจะไม่ได้สูงค่ะ ทีนี้เราก็จะออกไปแล้วค่ะ ออกจากบ้านคนญี่ปุ่นแล้วค่ะ เรากำลังจะไปชมกัน อีกทีนึงค่ะ โอ้ ไปค่ะพี่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปค่ะ ไปช้อปปิ้งก่อนค่ะ ออกจากหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วนะคะกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นกำแพง สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นปะ อันนี้น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ของหมู่บ้านคนญี่ปุ่นมั้งเนี่ยเนาะ กลิ่นมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเนาะกลิ่นอับๆเนาะ
เป็นบ้านเก่า
นี่เราไปฝั่งนี้ค่ะ ไปนี้ค่ะ เดินตามไกด์ไปก่อนค่ะ
ไปทางใหม่จะไม่หลงก็ไปแต่ถ้าใครมั่นใจแล้วไปทางใหม่จะหลงกลับทางเดิม ดาจะไปรอที่ร้าน
ติ้งกอล์ฟอยู่ตรงไหนจะซื้อไปฝาก
อันนี้ร้านอะโวคาโดที่ทะลุไง
อ๋อแล้วที่เราเดินผ่านมาอ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
ร้านเลยร้านนั้นเลยร้าน
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาขอพรให้ร่างกายแข็งแรง นำความร่ำรวยให้แก่ครอบครัวเรานะคะ ตอนนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาขอพรค่ะ ตอนนี้มาขอพรนะคะ ขอพรความร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขขอพร ให้เราร่ำรวยค่ะ เรากำลังเข้ามาขอพรตรงนี้นะคะ จุดใจกลางของคนเวียดนามค่ะ ที่เขานับถือ ตอนนี้เรามาขอพรแล้วค่ะ ขอพรให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ปลอดภัยคลาดแคล้ว จากสมัย
ซื้อที่วัดนะคะไอ้สิวเพิ่งซื้อ
เราจะสมหวังทุกอย่างแล้วค่ะอันถ่ายรูปไงเมื่อกี้นี่เขาถึงบอกว่าอ๋อนักท่องเที่ยว ดูข้างหน้าก่อนไหม ขอพรแล้วไง
工作方面
เดินดูของก่อน ตอนนี้เราเดินดูมาเรื่อยๆก่อนค่ะ
ไป
ฮะ
มันบอกไปร่วมกันเฉย
รวมกันที่รถ ค่ะมองเก้ามองที่มาจอดรถแมน
เรือทำสดๆ
นี่นะถั่วดำเนาะ ถั่วดำ โอเค
À, cua đồng bự thế rang mà rang thấy nước gì hết này không cần.
อันนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้
How many? How many you cho?
เลือกได้ไหม
One, two, three. This one, one, two, three.
เอาวัน เงินดองเงินดอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้ใช้เลยนะมันลืม
ของหวาน
อุ้ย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  อ่า30,000 ดอง เดี๋ยวพี่วัน อ่าอันนี้ไหม
95.000 anh.
โอเค
อันนี้มันอันของเขานะมันบอกของมูล
อืม
เที่ยว จากโซนยุโรปและโซนเอเชียนะครับเยอะมาก โซนเอเชีย เกาหลีญี่ปุ่น มาดูเมืองเก่า สักครู่นี้เราก็ขึ้นไปตรงนั้นแหละครับ สาวฮอยอันสาวเมืองฮอยอันกำลังกินของหวาน เดินกิน สงบเสงี่ยมมากสาวเมืองฮอยอัน มากินกาแฟเจ้าดังนะครับ กินกาแฟเจ้าดังเข้าคิวกิน
เมืองอะไรนะเมืองฮอยอัน
ฮอยอัน ฮอยอันฉันรักเธอ <laughs>
ตอนนี้เรารอกาแฟ มะพร้าว คิวที่24ไม่รู้จะนานไหม ฮอยอันฉันรักเธอ คน ก็จะเป็น ชุดทหารนายทหารทำกาแฟ มะพร้าวฮอยอันฉันรักเธอ ใช่ไหม แย่แซ่ได้แล้วเห็นนะนี่กลับข้างไหน กินแล้วนะคะกาแฟมะพร้าว อยู่ที่ฮอยอันฉันรักเธอ ฮอยอันฉันรักเธอ อร่อย หอม หอมมาก สุดยอด ค่ะ ที่เราอยู่เมืองฮอยอันแล้วนะคะเรามากินกาแฟร้านดัง คงกาแฟ กาแฟมะพร้าวค่ะ อยู่ที่ฮอยอันฉันรักเธอค่ะร้านกาแฟคงกาแฟนะคะอร่อยนะคะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติหอมอร่อย
400
อ๋อก็ซื้อขนมไปฝากเอาดีกว่า
ซื้อขนมไปดีกว่า
ขนมดีกว่ามาค่ะมาค่ะ
เสียวรถ ข้ามถนนไม่ได้ โอ้ยตรงนี้ผมไม่ตรงนี้หมดเลย
กลับเลยกันแล้ว แล้วกาแฟคงอันฉันรักเธอ
กินแล้วยังกาแฟ
หอยคง ลงเรือกระด้งกันค่ะเวลานี้ จะ5 โมงค่ะแต่มันมืด
ไปลาวก็เล่นน้ำตอนค่ำ
ไปลาวก็เล่นน้ำตอนค่ำมาเวียดนามก็มาลงเรือกระด้งตอนค่ำ มาในสุนทรลงมา
อันนี้เพื่อนๆก็รอกันขึ้นเรือแล้วครับ
เออก็
มีไฟครับลำนี้ลูกทุ่ง
ลำนี้ไม่มีไฟลูกทุ่งเลย
ครับหมุนรอบตัวนะครับเรือกระด้งเรือกระด้ง
สู้ๆค่ะวันนี้เรามาเที่ยวแบบผุดๆสุด
โอเค
ๆโอเคไม่มีไฟหรอกค่ะ
กล้องเราสว่างครับตาจริงมืดเลยนี่ ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง โอเค
เรามาเวียดนาม อ๋อ
ไปดูเรือกงกลางนะครับผมไม่หมุนนะ
ไม่คงนะ
ไม่ต้องเพราะว่า
ไม่หมุนอันธรรมดา
ไม่หมุน เพราะว่า มันมีกล้อง เอาไปถ่ายเพื่อน
เบาๆคง
เบาๆเบา
โอ้ย
ๆว้าวว้าวว้าว
โอ้ยไม่
ไม่หมุนจะบอกหมุน
<laughs>
โอเคนะครับสุดยอดเลย
โอเค
ไป ฮอยอันฮอยอัน
ฮอยอัน
อันนี้ คุณลุงเขากำลังจะต่อไฟ เปิดสวิตช์ไฟนะครับเพื่อความสว่าง เราได้มาถึงเมืองฮอยอันของจริงแล้วนะครับ
ของจริงค่ะได้มา เรือกระด้งจริงๆเลยนะคะตอนนี้นะคะ
เออเลยใจเลยเอาเลย <laughs> เอาเลยกันเลย เอาเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ครับวันนี้เรือกระด้งของเราก็กลับกันแล้วนะครับ กลับกันแล้ว อันนี้ก็กลับกันแล้ว กลับกันแล้วครับถึงฝั่งกันแล้วอย่างปลอดภัยทุกคน ได้ทิปทุกคนเลยนะครับ ไป เอา